เจนี่ถ่ายรูปคู่ปรากฏการณ์ดาวเคียงเดือนแต่ถูกโฟกัสที่กระเป๋าเดินทางถูกทักรัวๆ เจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณนางเอกสาวชื่อดังได้แชร์ภาพความประทับใจในขณะที่เธอกำลังจะเดินทางที่สนามบินโดยภาพนี้เป็นภาพที่เธอถ่ายคู่กับปรากฏการณ์ดาวเคียงเดือนซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่หาชมได้ยาก ท้องฟ้าในภาพนั้นเต็มไปด้วยสีสันสวยงามเจนี่ได้โพสต์ภาพนี้พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่าปรากฏการณ์ดาวเคียงเดือนภาพนี้ได้สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆและได้รับการกดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมอย่างมาก เจนี่สวยดาวเคียงเดือนสวยแต่หมูหยองชนะเลิศ แฟนๆหลายคนต่างชื่นชมทั้งความสวยงามของปรากฏการณ์ดาวเคียงเดือนและความสวยของเจนี่แต่มีสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดความสนใจของชาวเน็ตได้มากกว่าทั้งสองสิ่งนั้นนั่นคือถุงหมูหยองที่แขวนอยู่ที่กระเป๋าเดินทางของเจนี่ มุมมองของชาวเน็ตหมูหยองของใคร ชาวเน็ตหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าถุงหมูหยองนี้เป็นของโปรดของน้องโนล่าลูกสาวสุดที่รักของเจนี่เนื่องจากน้องโนล่าเป็นที่รู้จักกันดีว่าชื่นชอบหมูหยองเป็นอย่างมาก บางคนก็แซวว่าหมูหยองก็มาอาหาหรือแอบเห็นถุงหมูหยองอันนั้นของโปรดพี่โนล่านี่นา สรุป ภาพที่เจนี่โพสต์เป็นภาพที่สวยงามและแสดงให้เห็นถึงความประทับใจของเธอในปรากฏการณ์ดาวเคียงเดือนแต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดสำหรับชาวเน็ตคือถุงหมูหยองที่แขวนอยู่ที่กระเป๋าเดินทางของเธอซึ่งเป็นของโปรดของลูกสาวสุดที่รักน้องโนล่า